สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับเช้านี้เรามาอยู่ที่ซัปโปโรนั้นเพื่อนอากาศหนาวมากๆนะเพิ่งบินมาถึงเมื่อวานนะครับตอนนี้อากาศประมาณลบสามนะครับในฝั่งของตลาด Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยก็หนาวเหมือนกันนะกลัวจะติดดอยเพราะว่าในฝั่ง price ราคาขึ้นมาใกล้จะแตะ ห้าหมื่น เหรียญละไม่รู้ว่าจะทะลุได้หรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวนี้จะมาเจาะลึกในฝั่งนี้เข้ากันแล้วก็จะมีในฝั่ง trade setup ต่างๆที่น่าสนใจด้วยรวมถึงโพสต์ล่าสุดที่เราทำการอัปเดตเพื่อนๆเข้าไปในห้อง OKX Signal ภาพรวมตอนนี้เรามองกันยังไงรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยในตอนไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับเช้านี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะพอดีมีสาวๆมานั่งข้างๆนะเพื่อน โอเค ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเพื่อนเช้านี้ เจ็ดสิบ นะ ก็ขึ้นอยู่โซน เจ็ดสิบ ละ สองสาม วันละนะครับหลังจากที่ Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เบรก สี่หมื่นสี่พัน ขึ้นมาใช่ไหมใกล้ ห้าหมื่น แล้วตอนนี้ไม่รู้จะเบรกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาดูในฝั่งเทคนิคกันนะครับ Crypto Bubble ภาพรวมเนี่ยก็เขียวซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นตัวที่มีการย่อมาก่อนอันนี้ปรับตัวขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น Link ไม่ว่าจะเป็น โอ พี K นะครับ บี ซี เอช เนี่ยเงียบไปค่อนข้างนานนะ บี วาย ที เอช แล้วก็ในฝั่ง Big Time ด้วยจะมาพูดคุยกับเพื่อนถึงตัว price ราคาแล้วก็มุมมองในการปรับตัวขึ้น ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปในไลฟ์ในฝั่งของตัว Discord ในฝั่งของคลิปเนี่ยมาค่อนข้างเยอะละปรับตัวเบรกขึ้นไปวันวันยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในฝั่งของภาพรวมตอนนี้เนี่ยที่มองเนี่ยผมมองว่าข่าวไปเจาะในฝั่งของการเข้าไปซื้อนะเพื่อนเอ่อ Bitcoin กว้านซื้อแล้วกันของ whale นะครับซึ่งเนี้ยซื้อรวมๆไปนะจากมือที่มองไม่เห็นคิดว่าเป็นรายใหญ่ที่มือที่มองไม่เห็นนะแล้วก็เป็นรายใหญ่ที่มือที่มองเห็นนะรวมกันตั้งแต่มีการอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ มาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บี ที ซี รวมๆนะครับอ่าในช่วงระยะเวลาสาม week ที่ผ่านมานะครับหรือว่าคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยประมาณ หกจุดหนึ่งหก billion รู้สึกว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ในมือที่มองเห็นชัดๆเลยนะครับก็ในฝั่งของ MicroStrategy ใช่ไหมซื้อมาตอนนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บี ที ซี แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ในฝั่งของตัว BlackRock นะครับ Fidelity สองเจ้าด้านล่างเนาะที่มีการซื้อเพิ่มเรื่อยๆอ่าอย่างดูอย่างในฝั่ง BlackRock เนี่ย buy ตลอดนะเพื่อน buy วันละ สี่พัน ห้าพัน หนึ่งพัน หลักพันตลอดนะครับในฝั่งของ Fidelity เนี่ยถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูก็ซื้อใกล้ๆกันเพราะว่ายอดรวมตอนนี้ประมาณ หกหมื่น กว่าในฝั่ง BlackRock แปดหมื่น กว่านะครับอาจจะมีหลักร้อยบ้างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดถือรวมกันเนี่ย น่าจะเกือบเท่าเกือบเท่าแล้วกัน สอง เจ้าเนี้ยเกือบเท่าในฝั่งของ MicroStrategy และด้านบนแสนเก้านะครับอันนี้เป็นมือที่มองเห็นนะแล้วก็มือที่มองไม่เห็นอีกที่ซื้อเรื่อยๆตอนนี้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง price ราคากันบ้างนะตอนนี้เนี่ยมุมมองตลาดเรามองกันยังไง มุมมองแรกเลยแล้วกันอ่ะไปกันแบบด่วนๆนะเพราะว่าเอ่อ bitcoin ก็เข้ามาใกล้ ห้าหมื่น เหรียญละตอนนี้ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย นะฮะปิดภาพ day ไปที่ประเทศไทยนะตอนช่วงเจ็ดโมงตอนนี้ที่ซัปโปโรเก้าโมงนิดๆละนะครับคือมุมมองแรกเนี่ยที่เรามองเนี่ยเรามองว่าการปรับตัวของเขาในชุดนี้เป็นลักษณะของตัว flat ที่ยังเป็น regular flat อยู่เพราะว่ายังไม่มีการเบรกยอดนะครับตัวก่อนหน้าแถวมัน สี่หมื่นเก้าพัน ก็คิดว่ายอดเนี้ยเป็นยอดที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็บ่งบอกว่าถ้าเกิดเขายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ยังเป็นลักษณะของ regular flat ที่ขา B เนี่ยไม่เบรกขึ้นไปแล้วก็วิ่งขา C ลงมา ห้า ขานะครับซึ่งตรงนี้สัญญาณใน time frame เล็กๆให้เพื่อนดู time frame เล็กๆก่อนนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละในภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะเพื่อนเดี๋ยวผมขอ add ก่อนรู้สึกว่ามันจะหายไปนะฮะ อาร์ เอส ไอ Divergence นะเป็น indicator ที่เรามีการรีวิวไว้ก่อนเพื่อนล่าสุดเอามีการ add ไปแล้วนี่แต่ผมขอลบไปก่อนหนึ่งอันอ่ะโอเคเนี่ยในภาพ สี่ ชั่วโมงนั้นเพื่อนตัว price ราคามีการ break high ขึ้นมาก่อนหน้าเนาะแถวประมาณ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย แล้วก็มีสัญญาณ bear ขึ้นมาละก็คือสัญญาณ bearish divergence ข้างหน้าอาจจะมีการปรับตัว drop ลงมาเป็นชุดใหญ่ๆได้ในการ correction หรือว่าอาจจะมีการ sideway ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราดูจากตัว wave ที่มันสอดคล้องกันด้วยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นขา B ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยกำลังเริ่มต้น start หรือเปล่านะครับที่กำลังวิ่งลงขา C ตรงนี้ ห้า ชุด เพราะว่า flat เนี่ยจะมีคลื่นรหัสที่เป็นรหัสสามใช่ไหมแล้วก็มีคลื่นย่อยเนี่ยคือ สาม สาม แล้วก็ ห้า ลงมานะครับซึ่งถ้ามัน ห้า ลงมาตรงนี้จะมีการ confirm ก่อนในการเบรก ภาพย่อยตรงนี้ลงมาก่อนนะครับอาจจะเป็นลักษณะของภาพ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่เบรกลงมาเป็นขาหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการ confirm แต่ถ้าเกิดทำการเบรกขึ้นไปด้านบนก็ยังมีโอกาสเป็นลักษณะของ expanded flat อยู่ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้ถ้าเกิดมันเบรกลงมาปุ๊บมันก็จะมีการวิ่งลงมาหนึ่งใช่ไหมสอง สาม สี่ ห้า ลงมาทั้งหมด ซึ่งขา ห้า ตรงเนี้ยจะต้องไม่ทำการเบรกหลุด โซนด้านล่างตรงนี้ นะครับก็จะมีไส้ใช่ไหมแถวประมาณ สามหมื่นแปดพัน ที่ drop ลงไปก่อนหน้านะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันเนาะคราวนี้ในฝั่งของภาพ week ที่ปิดไปด้วยเช่นกันนะเพื่อนดูนิดนึงว่ามีสัญญาณการอ่อนแรงผสมเข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยเราเลยทำการเปิด position ฝั่งขา short ไปล่าสุดเมื่อวานเมื่อคืนแล้วกันตอนช่วงเย็นๆนะที่อัปเดตเพื่อนๆเมื่อเช้าผมก็เปิดเข้าไปเพิ่มอีกนะครับซึ่งตรงนี้มันใกล้แนวต้านใช่ไหมแนวต้านนี้แนวต้านที่ test test แถวโซนนี้ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย แล้วก็แนวต้านด้านบน ถ้าเพื่อนลองดูเนี่ยสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นด้วยนะในฝั่ง Divergence นะครับตัว price ราคา New High แต่ในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ไม่ New High ไหมแล้วก็ตัว Next Supply Zone ที่ใกล้มากๆละไส้ด้านบนแถวภาพ week ก็มีเหมือนกันแถวประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นหนึ่ง นะซึ่งผมวาง เอส แอล ปลายไส้แถวโซนนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแตะได้ก็ยอมนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปแตะไม่ได้ ตรงนี้เรามี risk ความเสี่ยงที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาตลาด เราเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงตอนเนี้ยอ่ะขึ้นไปประมาณ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยก็ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสามพัน เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้ leverage ได้มา สิบ เอ็กซ์ นะครับก็อัปเดตเพื่อนๆถึง direction ไปเมื่อวานเนาะที่นั่งไล่เก็บไปอ่ะเดี๋ยววันนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะผมเปิด position ฝั่งขา short ไปตอนนี้บวกอีกประมาณหนึ่งร้อยเหรียญอันนี้อันนี้เป็นเทรดที่แบบอ่าพอร์ตที่เทรดสนุกสนุกนะครับคราวนี้เอ่อในฝั่งของตัว Bitcoin ในอีกมุมมองหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนดูมุมมองล่างนิดนึงนะฮะอ่ามุมมองในภาพ day นะ มุมมองในภาพ day นะครับมุมมองในภาพ day เอ่อตอนนี้เนี่ยมันมีการ break high ขึ้นมาด้วยแล้วก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยถามว่ามี divergence ในภาพระยะไกลไหมมีเหมือนกัน แล้วก็ตัวแท่งเทียนก็เป็นแท่งเทียนเล็กๆนะครับในมุมมองที่สองมุมมองที่สองเลยแล้วกันมุมมองที่สองเนี่ยเป็นการปรับลึกนั้นเพื่อนแต่ปรับลึกตรงนี้ผมคิดว่าผมจะเอาออกละ <laughs> นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเบรกขึ้นมาใกล้มากๆละถ้าเกิดจะ drop เนี่ยควรจะ drop ตั้งแต่กล่องขาวตรงนี้ลงไปแล้วนะครับก็คือ correction ขึ้นมาแต่จุดเนี้ยแล้วก็เบรกลงไปละคราวนี้มันขึ้นมาใกล้ตัวไส้ด้านบนมากเกินดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่สองละเพราะสองมันจะขึ้นให้มาชิดขนาดนี้นะครับดังนั้นอาจจะปรับปรับตกไปนะสำหรับเคสนี้นะครับแต่เรายังทำการ ดี ซี เอ ปกตินะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของมุมมองที่สามบ้าง มุมมองที่หนึ่งกับมุมมองที่สามเนี่ยตอนนี้มีโอกาสนะครับเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยในฝั่งของ triangle ด้วย flat มุมมองแรกแล้วก็มุมมองที่สามคือ triangle ก็คือวิ่งสวิงเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับยังมองเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าดูจาก wave ย่อยเนี่ยในการขึ้นตรงนี้ดูค่อนข้างชัดว่าเป็นขา B ทั้ง flat แล้วก็ triangle เลยนะครับเพราะว่ามีการวิ่ง sideway ตรงนี้เป็นขา B ย่อยใช่ไหมแล้วก็เบรกขึ้นมาจบ C ด้านบนตรงนี้เป็นขา B ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรอดูว่าตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้เคสนี้เราอาจจะต้องตัดออกไปอีกนะครับก็จะเหลือเคสเดียวละนะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันยังไม่เบรกเนี่ยมันมีการปรับตัว drop ลงมาผมคิดว่าน่าจะสวิงลงมาเป็นขา C ขา D แล้วก็ขา E ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมารอเล่นด้านบนอีกชุดหนึ่งตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราเล่นด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้าง take ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเพราะว่าตลาดมันมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วค่อนข้างเยอะแล้วก็ risk เนี่ย มัน drop ได้ค่อนข้างเยอะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะวางมุมมองการเทรดในฝั่ง future เนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเทรดในฝั่ง spot ที่เรา run ขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังสามารถ run ได้อยู่ปกติ นะฮะอ่ะคราวนี้มุมมองของการปรับตัวเป็น triangle เนี่ยทำไมถึงมองเป็น triangle เพราะว่าเราลองตี target นะเพื่อนด้านล่าง เดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงนะในฝั่งของ Fibonacci เนี่ยจาก bottom ตรงนี้ใช่ไหมครับยอดนี้ แล้วก็ขาสองตรงนี้นะครับที่จบนะ เราจะได้ target แถวๆโซนนี้เลยเห็นไหมใกล้ๆเลย target ของ wave สามเนี่ยที่เราเคยตีกันนะครับแถวจุดเนี่ยอ่าเพื่อนดูนิดนึง ก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ใกล้มากนะครับสำหรับ target ที่ปรับตัวขึ้นมารอบที่แล้วดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฮิตไปละแล้วก็กำลังวิ่ง swing sideway ออกข้างนะครับสำหรับ triangle ตรงนี้นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของตัว Trend line ซึ่งสำคัญเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเฮ้ยไอจุด trend line ที่ขึ้นมาตรงรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตรงเนี้ยมันน่าจะเบรกขึ้นขึ้นได้ เพราะว่าในภาพย่อยเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันก็ค่อนข้างฉีกขึ้นมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วมันก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวต้านถัดไปสำหรับ trend line ที่มีโอกาสจะขึ้นไปเทรดได้ก็แถวประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่นสองพัน ซึ่งมันจะสอดคล้องนั้นเพื่อนกับตัวแนวนอนด้วย ที่เราได้มีการวางไว้ด้านซ้ายมือนะครับแถวจุดนี้เนี่ยจุดนี้ด้านบนใกล้ๆกันเนาะถ้าเกิดขึ้นมา test เนี่ยผมคิดว่าแนวต้านเนี้ยจะมีแรงขายที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยนะฮะแล้วก็ข่าวดีเข้ามาผสมตรงนี้ค่อนข้างเยอะสำหรับการกว้านซื้อของ whale นะอ่ะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปตามแจมกันใน Discord นั้นเพื่อนก็สามารถเข้าไปในห้อง Signal เราได้นะครับสำหรับ OKX Signal เนาะก็นำ ยู ไอ ดี ของ OKX นะครับมากรอกในห้อง OKX Member ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวมีเพื่อนกรอกกันอยู่เนาะแล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับก็สามารถเข้าไปในห้อง Sig แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File ดาวน์โหลดไฟล์ในการจัดการเงินภาพรวมนะครับทั้ง overall นะฮะการจัดการเงินของตัวเอง แล้วก็พอร์ตอื่นด้วยรวมถึงในฝั่ง future นะครับที่มีการคำนวณไม่ว่าจะเป็น margin ขอบเขตในการเทรดนะครับเลเวลที่เราสามารถใช้ได้ต่างๆเนี่ยก็จะมีคลาสสอนให้กับเพื่อนด้วยนะครับในห้อง Public ห้องนี้อ่าพูดคุยคลิปเอ่อห้องนี้วางแผนการเทรดนะครับวางแผนการเทรดแล้วก็เนื้อหาเฉพาะเนี่ยเราจะมาสอนในฝั่งของห้อง OKX Member Private สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเอ่อ member ของ OKX นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาทางฝั่ง Fibonacci Dow Theory นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Elliott Wave Part หนึ่ง Part สอง Part สาม Part สี่ที่สอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีสอนวนอีกนะเป็นสอนสดเพื่อนๆสามารถเปิดไมค์สอบถามกันได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตอนนี้ในฝั่งของตัว OKX เอ่อ announce นะครับใน community ของเราเนี่ยเดือนนี้ผมแจกประมาณ หนึ่งแสน บาทได้นะครับประมาณ สามพัน เหรียญนะซึ่ง step แรกเลยเพื่อนๆที่มีการ register ผ่านลิงก์ลงทุนเนี่ยเอ่อนำ ยู ไอ ดี ของ OKX มากรอกนะครับก็ได้รับไปก่อนเลยคนละ ห้า เหรียญที่มีการเทรด future หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรม volume ด้านล่างนะครับท่านเพื่อนเทรดถึง หนึ่ง ล้านเหรียญเราแจก ห้าสิบ เหรียญนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึง หนึ่งพัน เหรียญเลยที่เราแจกนะครับรวมๆกันเนี่ยอันนี้แจกไม่อั้นเลยนะก็มากกว่า สามพัน เหรียญมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับที่แจกกับเพื่อนๆใน community ของ OKX ของเราใน Discord ก็สามารถเข้ามาแจมกันได้นะฮะอ่ะคราวนี้เราไปดูกันต่อในฝั่งตลาดภาพรวมนะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเอาคอยที่น่าสนใจกันก็มีตัวที่เราพูดไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเมื่อวานนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวที่ยังไม่พูดด้วยนะฮะอ่ะ ดี เจ ดี เจ ไอ นะครับดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลบห้าสิบจุดนะเมื่อวันศุกร์นะครับเดี๋ยวรอวันนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับหนึ่งร้อยจุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดในฝั่ง NASDAQ นะฮะในฝั่งของน้ำมันปรับตัวเบรกขึ้นมาละซึ่งมองว่าถ้ายังไม่หลุดแถวประมาณเจ็ดสิบเนี่ยยังฟอร์มตัวเป็น up trend ได้แล้วก็รอที่จะฟอร์มตัวเบรกแถวประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ย่ออะไรเงี้ยนะครับผมมองประมาณนี้นะครับในฝั่งของน้ำมันนะฮะอ่ะดอลลาร์ดอลลาร์ปรับตัวเบรกขึ้นมายังสวิงอยู่ผมคิดว่าถ้ายังยก low ได้อยู่ก็ยังมอง healthy ปกติอยู่นะอ่ะในฝั่งของตัวทองคำน่าสนใจนะเพราะว่ารอจังหวะในการเทรดอีกไม้นึงอยู่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเทรดไปสองไม้ ก็ win สองไม้เลยนะครับ ที่ทำการเปิด position ฝั่งขา short ลงมาจาก สองศูนย์ห้าแปด drop ลงมา สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ปิดไป แล้วก็มาเปิดอีกแถวโซนนี้นะครับ สองศูนย์สี่สอง แล้วก็ปิดไปแถวประมาณ สองศูนย์สองเจ็ด ตอนนี้มันสวิงลงมาด้านล่าง ผมยังไม่เห็นสัญญาณการอ่อนแรงอะไร แต่มันวิ่งเป็น triangle นะเพื่อนโซนนี้ผมเลยมองว่าอาจจะมีการลงอีกชุด ถ้าเกิด retrace ขึ้นมาใกล้ๆแถวจุดเนี้ยเราอาจจะเปิด position ฝั่งขา short อีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord นะครับ สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในห้อง XM Signal นะเพื่อนเมื่อวานก็มีคลาสสอนพิเศษสำหรับน้องตังนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่สินเข้ามาสอนด้วย รวมถึงผมด้วยนะครับแล้วก็แปะ pin Signal ด้านบนตรงนี้ เพื่อนที่ยังไม่มีเขาในการเทรดทองคำก็สามารถ register XM ผ่านลิงก์ลงทุนได้นะครับมีโบนัสการซื้อขายกับเพื่อน สามสิบ เหรียญนะก็นำมากรอกในห้อง XM Member ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีน้องเขาเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เช็คให้ยศเพื่อนๆกันนะครับสำหรับทองคำนะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ altcoin กันนะ altcoin ที่น่าจับตาเมื่อวานปรับตัวพุ่งไปละตัวหนึ่งนะครับที่เราทำการคุยกันในไลฟ์แล้วก็คุยใน Discord กันก็คือในฝั่ง Big Time นะเพื่อนปรับตัวขึ้นมาไปแตะประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็รู้สึกว่าโซนนี้จะมี supply zone ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลย ผมเลยคิดว่าน่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเพื่อนดูนิดนึงนะ ขอทำการตีกรอบให้ก่อนเพื่อนเห็นภาพนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไส้อยู่ใช่ไหมแล้วคนมองว่าถ้าเกิดยังไม่สามารถปรับตัวเบรกจากโซนนี้ไปได้เนี่ยยังฟอร์มตัวเป็น downtrend อยู่ ก็เลยมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแรง test ของตลาดนะครับ คราวนี้เขาเบรกไอตัวยอดก่อนหน้ามาแล้ว ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีการย่อก่อน แล้วก็ถ้าย่อดีๆเนี่ยปรับตัวเบรกขึ้นต่อในนี้ค่อนข้างสวย ดังนั้นถ้าเกิดเราเข้าไม้ด้านล่างไม่ไม่ทันที่เราพูดคุยกันในไลฟ์เนี่ย ผมอาจคิดว่าไม้นี้จะเป็นไม้สองที่ย่อมาอาจจะมีจุดที่น่าเข้าแถวจุดนี้ แล้วก็ให้ low ตัวนี้เป็นเป็น low ที่ stop loss ไปเลย แล้วก็ forecast ในการปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นออลองมอนิเตอร์กันดู อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าชุดที่ สองแล้วกันในการเข้านะครับสำหรับ Big Time เนี่ยแล้วก็ตัวอื่นที่เรามอนิเตอร์ไว้ผมคิดว่าตัวที่มีข่าวร้ายผสมค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าสนใจในฝั่ง XRP นะเพื่อน XRP เนี่ยแช่มาละ ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่ drop ไปด้านล่างเนี่ยไม้ entry ไม้นี้เป็นไม้แรกใช่ไหมที่เรามองไว้ว่าจะ drop ไป แต่ถ้าเกิดไม่ drop เนี่ยเราอาจจะหวดไม้หนึ่งไปก่อนก็ได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะในฝั่งขา long นะครับผมคิดว่าจังหวะเนี้ยน่าสนใจนะครับแล้วก็ตัว risk reward ก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันมีการปรับตัว drop ลงมาใกล้ๆโซน demand ด้านล่างแล้วแล้วก็ในฝั่ง supply เนี่ยคือด้านบน mid ด้านบนเลยนะครับมี gap ให้เราเทรดในฝั่ง XRP นะผมไม่ได้มอง XRP มานานมากละแต่มัน drop มาใกล้ๆโซนที่มี risk ที่น่าสนใจนะครับก็ลองพิจารณากันดูในฝั่งของ Doge อีกตัวหนึ่งนะครับก็เบรกขึ้นมาละเบรกขึ้นมาจากภาพย่อยนะแล้วก็ไม่เบรกทะลุด้านล่างลงไปนะครับซึ่งผมคิดว่าก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่ารับเหมือนกัน แล้วก็ในฝั่งชิบะด้วยผมมองชิบะไว้นะครับชิบะลองดูนะขึ้นมายืนละใช่ไหมครับดังนั้นเราใช้ low พวกนี้ในการพิจารณาในการ stop loss ได้ถ้าเกิดหลุดเทรนหรือว่ามีการปรับตัวเป็น downtrend ลงไป แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะรอจังหวะของ Bitcoin ที่แบบว่าเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วก็ค่อยเปิด position ไปเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้ Bitcoin ยังดูแล้วเป็น up trend อยู่เรารีบไปเปิดตอนจุดเนี้ยอาจจะโดนจังหวะเทขายได้นะครับแถวๆจุดที่เป็นโซน supply zone ด้านบน เนาะดังนั้นถ้าเกิดมัน drop มาแถวจุดนี้ หรือว่า drop มาแถวจุดด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่มี risk reward ที่ดีด้วยสำหรับเอาคอยก็ลอง checklist แล้วก็มอนิเตอร์กันไว้ก่อนก็ได้ครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยถึงเทคนิคภาพรวมนะครับในฝั่ง Bitcoin ที่เข้ามาใกล้ ห้าหมื่น เหรียญมากๆละไม่รู้ว่าจะทะลุหรือเปล่า เพื่อเมื่อกี้เห็นกันไงก็พิมพ์เข้ามากันละกันเนาะแล้วก็พูดคุยกันถึงปริมาณการซื้อเข้าของ whale นะครับใน สาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อเข้าไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บี ที ซี ได้นะครับคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยประมาณ หกจุดหนึ่งหก billion ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ก็ไม่รู้มุมมองเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับปริมาณการซื้อเข้าในรอบนี้ มันจะ break ทะลุ new high ไหมก็ขอคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันเนาะอยากได้หลายๆมุมมองนะครับมาเป็นไอเดียในการเทรดกันด้วยนะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ